มันจะเกินไปไหมถ้า ChatGPT สร้าง website ให้เราเป็นแบบ My Portfolio ของตัวเราเลย แต่ให้ ChatGPT สร้าง website ให้เราด้วยนะ แล้วเดี๋ยวไปดูนะครับว่า ChatGPT ที่สร้างให้เราได้จริงๆไหม แล้วมันออกมาเป็นโครงสร้างหน้าเว็บได้เลยจริงๆหรือเปล่า ไปดูกัน อ่ะ มาถึงตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่ ChatGPT แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันว่าเขาจะสร้างให้เราได้ไหม ผมจะยกตัวอย่างนะครับ example ไป อ่ะ แล้วก็ทำที่เป็นตัว Portfolio เลยนะ my Portfolio website ด้วย เป็นแบบ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เริ่มแบบนี้ก่อน อ่ะ ไป และก็เรียบร้อยครับ ในฝั่งของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ มาแล้วหน้าบ้าน มาดูกันครับว่า Front End เป็นไง ผม Copy มาแล้วนะครับ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลอง test ที่ วี เอส Code กัน นี่อ่ะผมเอามาวางแบบตรงๆเลย นี่นะครับ ตอนนี้เราเห็นหน้าตาของมันออกมาแล้วนะ ก็จะเป็นแบบยังไม่ได้สวยงามนะ ยังขาดอะไรลองดูนะครับ นี่ก็คือการขาดเจ้า ซี เอส เอส นั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะมาทำต่อนะในฝั่ง ซี เอส เอส ตรงนี้มีไหมอ่านี่ตรงนี้มีนะครับ นี่ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาบอกว่าให้เขียนตัว style dot ซี เอส เอส มานะครับ ก็ให้เขายกตัวอย่างมาให้เราเลยว่าถ้าเขาจะออกแบบ ซี เอส เอส ตัวนี้เนี่ยทำยังไงบ้างอ่ะผมส่งเข้าไปแล้วครับ แล้วเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเจ้า ChatGPT นี้จะดีไซน์ความสวยงามออกมาให้เราเป็นยังไงบ้าง และแล้วก็ออกมาเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เจ้า ซี เอส เอส เรามาได้แล้ว ผมจะ Copy ก่อนนะครับ อันนี้ขออนุญาตทำแบบง่ายๆก่อนเลยแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าใครจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าทำที่แบบสวยงามนะ ก็จะต้องแยกไฟล์นะ ผมขออนุญาตเอาในนี้เลยแล้วกันเพื่อให้มันเร็วในการทำคลิปนะครับ นี่แน่ ผมกดวางออกไปครับ นี่ก็คือสิ่งเห็นไหมครับ ด้านขวามือที่เราเห็นเนี่ย นี่คือเจ้า ChatGPT นะครับทำออกมาให้เราแล้วนะ นี่ตัว My Portfolio นะครับ สามารถออกมาเป็นแบบนี้แล้ว ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาตัวนี้แหละ เนี่ยที่เราทำออกมานะเขาก็เขียนออกมานะครับว่าแต่ละงานของเราคืออะไร แล้วเราก็ใส่รูปใส่อะไรเข้าไปนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะแบบไม่ถึงกับถึงกับสวยมากนะ แต่มันก็เป็นโครงให้เราตั้งต้นได้แล้วกันนะครับ ในการที่จะทำตัวเจ้าหน้า website นี่แหละผ่านเจ้า ChatGPT ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการใช้เจ้า ChatGPT สร้าง website ที่เป็น My Portfolio ให้เรานะครับ เห็นแบบนี้แล้วก็หวั่นๆอยู่ใช่ไหมครับว่ามันจะมาทดแทนเราได้จริงหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ถ้ามีความคิดเห็นยังไงในเรื่องของการทำแบบนี้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะฮะ จากตรงนี้ก็อยากให้เพื่อนติดตามถ้าถูกใจนะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องของเราด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ